กลับมานะครับเกาะติดบรรยากาศสดๆของ Workpoint Festival สอง นั่นเองนะครับเวทีราชรถมาเกย
ค่ะ
พบกับมินิคอนเสิร์ตของ
ค่ะ
Lipta
อ่า
ขณะที่ Lipta ร้องเพลงซึ้งๆ เพราะๆไปผู้ชมทางบ้านก็ได้ชม แต่อยากจะบอกว่าณที่แห่งนี้ครับ
ครับ
อยากให้คุณมาสัมผัสครับ
ครับ
ยังเหลือพรุ่งนี้อีกหนึ่งวัน
ค่ะ
บรรยากาศแบบนี้ไม่มีอีกแล้วครับเพลงฝั่งเวทีนี้ซึ้งแต่ชิงช้าสวรรค์โจพึมพึมชกพึมพึม
เป็นไงคะ
ทางทางนู้นเขามีแบบ
แดนเซอร์ dance กระจายนะครับ โอ้เต้นใส่
แดนมันมาก
ใส่ยับเลยนะครับใส่ยับรีบไม่ทันเลยนะครับใส่ยับเลยนะครับ
ใส่ยับใส่ยับมากใส่ยับ ใส่ยับจริงๆ
คุณรู้สึกลำบากใจไหมครับเวลามาร้องแล้วเจอเวทีข้างๆแบบนี้
โอ้ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
ตื่นเต้นเลยนะครับ
มีช่วงหนึ่งบางแทนเออบางบางบางช่วงที่แทนมองไปทางนู้นเล่นทางนี้แต่ว่ามองไปทางนู้น
เพราะว่าทางนู้น
ตาลอยมากตาลอยมาก
ใส่ยับทางนู้นใส่ยับ
แทนชอบเพลงลูกทุ่งครับแทนชอบเพลงลูกทุ่ง
โอ้
ครับ
ร้องได้ไหมร้องได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ร้องแต่ชอบเต้นแล้วใส่ชุดหางเครื่อง
จริงเปล่า
อยู่บ้านชอบเต้น
โชว์ได้จริงเปล่า
ผมจะร้องได้ผมต้อง
จริง
ใช้คีย์บอร์ดแดงแล้วก็กางเกงพี่บวย
โอ้สุดยอดเลยอ่ะคุณ
เข้าเลยอ่ะ
เดี๋ยวคุณถ้าเกิด feel คุณได้อารมณ์คุณได้คุณใส่เลยนะ
เต้นไหม คุณเต้นหน่อยไหมเต้นหน่อยไหมหางเครื่องอ่ะ
ได้ เอา
กินตับโชว์ได้ไหมกินตับ
อะไรอะไรโผล่เมื่อกี้
ขออีกทีขออีกทีขออีกทีขอ
ไหนๆมากินตับโชว์ได้ไหม
ได้ได้ได้
โอ้ยโอ้
อีกที
ได้
ได้โอ้
หนึ่งสองสามตับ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 
เอาจัดมา
music ครับ
เฮ้ยมัน ยังไม่อ่ามา อ่าสอนหน่อย
โอ้นี่ผมผมนี่ไปเรียนกับพี่ตุ๊กกี้มาตรงๆเลยนะ
โอ้
วันนั้นไปถ่ายชิงร้อยชิงล้านกับตุ๊กกี้โชว์มา
ตั้งท่าพร้อม
อ่ะมา
อ้าว
โอ้โห
โอ้สุดยอด
ต่อไปตาแทนต่อไปตาแทน music มา
ของผมของผมไม่อะไรคนนี้พีคจริงเขาบอก
มึงต้องต้องใช้พื้นที่
เอาเอาหน่อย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 
เร็วๆน้องสต็อปดูอยู่ โอ้โหมีเอียงครับ
พี่เป็นเรียนมาจากไหนขอท่านั้นด้วยนะท่าพี่เท่งท่าพี่เท่ง one two three four ตับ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 
พอเหอะมันน่าเกลียดมากเลยอ่ะ
ตับ ตับตับตับ
ตามพี่บอยบ้าง
อ่ะพี่บอยตามพี่บอยแล้ว
อ่ะตามพี่บอยละ
เฮ้ยเอาเอาผมด้วย
อย่าอย่าอย่าโยน
ตามพี่บอยละ
หนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามสี่เอ้า
เอ๊ะนักกีฬาคุณนักกีฬาต้องทำกันอย่างนี้
คุณจะดูสิครับผมอายลักษณะเหมือนผมกำลังเข้ากับอุจจาระอยู่แล้วคุณมองอยู่อย่างนี้ผมอายนะครับ ผมอายคนเป็นนะครับคุณครับไม่ใช่ว่าหน้าด้าน
เออนี่อายแล้วนะนี่อาย
โอเคครบ
นี่อาย
นะ
แล้วหนึ่งสองสามยังขาดอีกคนหนึ่ง
แล้ว ขาดอีกคนนึง
อย่าโด
stop ครับ
ไม่
ทุกคนทำหมดครับ
ไม่
ครับ
ใครอยากเห็นน้องสต็อปขอเสียงมือเลยครับ
ใครอยากเห็นน้องสต๊อปทำบ้างครับ
ไม่ พูดจริงไหมเนี่ย
พร้อมพร้อมพร้อม
music มา
โอ้
มาจัดไป
เฮ้เฮ้เฮ้
หนึ่งสองสามสี่
หนึ่งสองสาม
ตับตับตับ
เอ๊
ตับตับเฮ้ยเต็มที่เหมือนกันนะเนี่ย โอ้โหขอเสียงให้น้องสต๊อปหน่อย
ซ้อมมาเหมือนซ้อมมาเหมือนซ้อมมา
ตาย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 
ลักษณะ ลักษณะเหมือนเขาเมายาดองกันนะ แล้วทรงตัวไม่อยู่อะเนาะเออว่ะ
ไม่น่าเชื่อ
คุณสองคนสบายใจใช่ไหมครับที่ได้เห็นน้องสองเต้น
เดี๋ยว
ผมขอมอบเวทีให้คุณอีกคุ้มแล้ว
คุ้มแล้วครับคุ้มแล้วครับคุ้มแล้ว
วันนี้สบายใจแล้วกลับ
ใช่ไหมครับ
คุ้มแล้วคุ้มแล้ว
บ้านแล้วไปกลับบ้านกลับบ้าน
เอ๊ะ
จับจับตลอดเลย
เห็นเขาเต้นจะกลับบ้านเลยนะแกเนี่ย ไม่ไหวเลยนะครับเดี๋ยวกูมี
จับตลอดเลย
ช่วงนี้มีกี่เพลงสอง
ครับสอนครับ
โอ้แล้วแต่พี่บ๊วยเลย
ขอเพลงครึ่งแล้วกัน
ผมให้เพลงกับจุดสามห้าสี่เค
งั้นพี่เอาเพลงกับสองสี่ห้าแล้วกัน
โอ๊ยพอไม่ได้เล่นกันแล้ววันนี้
เออ นี่นี่จังหวะห้ามมุกนี่ใช่เลยนะเฮ้ยพอเลยจังหวะห้ามมุก
พอนะพอนะ ใช่ ใช้ได้ไหมใช้ได้ไหม
ชมตลอดเลยเว้ย
เออเออ
สับอะไรกันดี
เข้ากันได้ไหมเข้ากันได้ไหม
ได้ได้
มีคำถามอีกหนึ่งคำถามก่อนที่จะลงไป
ครับ
ถามว่าเวทีข้างๆเขาจะดังไปไหน แต่ไม่เป็นไรครับ
ดังจริงๆ
ท่านผู้ชมที่ชมอยู่ตรงนี้ไม่เป็นไรครับคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านอยากให้มาสัมผัสพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันครับ
มันไม่ใช่อะไรพี่คือ
ค่ะ
Workpoint Festival
เต้นท่าเดิมด้วยไงยังอยู่ท่านี้อยู่เมื่อห้านาทีที่แล้วยังท่านี้อยู่ยังหน้านี้อยู่
นี่เปลี่ยนชุดแล้วนี่ก็เปลี่ยนชุดแล้ว
โอเคแล้ว
เปลี่ยนแล้ว
คำถามคือว่าเต้นเกรงใจเราบ้างไหม
ไม่
และดูซิว่าเดี๋ยว Lipta จะสู้เวทีข้างๆได้หรือเปล่ากับราชรถมาเกิดเดี๋ยวเจอกันครับมา
อ่ะ
เดี๋ยวเราดูหน่อยว่าสเต็ปเราจะสู้เวทีลูกทุ่งได้หรอ
มา
โอเค เราตอนนี้เราโดนเวทีข้างๆละลานครับพวกเราที่อยู่เวทีราชรถมาเกย เราเหมือนเป็นประชาชนที่อยู่ในเขตหนึ่งแล้วโดนละลานนะครับตอนนี้เราจะละลานเวทีนี้คืนนะครับขอให้ทุกคนช่วยปรบมือตามผมนะครับ แสดงพลังของเราหน่อย เยี่ยม มาก ดังนี้ One two three four ออกมาได้แล้วนะพวกที่โสดและพวกที่เพิ่งโดนทิ้งออกมาได้แล้วพวกที่ไม่เคยมีใครรักจริง ออกมาได้แล้วถ้าไม่อยากจะนอนบนคานหรือไม่อยากแข้งขาหิ้ง มาได้แล้วพวกที่มีแฟนก็เหมือนไม่มีออกมาได้แล้วพวกที่วันๆเอาแต่กดบีบี ออกมาได้แล้วพวกที่เชื่อว่าจะเจอความรักในคืนนี้ เราออกมาพบกันเราออกมาคบกันเราออกมาทักทายเซฮายกันในคืนนี้ไม่รู้ว่าเมื่อไรที่ไหนอย่างไรกับใครเราถึงจะพบกันอีกทีแต่โปรดเลยเอ้าเอ้าไม่ต้องสนใจ กระโดดเลยเอ้าเอ้าต้องจากไปไม่ฟังเหตุผลอะไรทั้งนั้นคืนนี้ต้องยาวไปเต้นกันไม่หยุดวันนี้ต้องสุดเข้าใจไหม ใครไม่สุดอย่าออกมา ออกมาได้แล้วพวกที่ทำงานแต่ไม่มีงานเก็บสักที ออกมาได้แล้วพวกที่คะแนนมีแต่เกรดซีออกมาได้แล้วพวกที่เชื่อว่าจะเจอความรัก ในคืนนี้ เราเอามาพบกันเราเอามาคบกันเราเอามาทักทายเซฮายกันในคืนนี้ไม่รู้ว่าเมื่อไรที่ไหนผมวันนั้นกับใครเราที่จะได้พบกันอีกทีแต่โดนเลยอ้าวอ้าวไม่ต้องสนใจ โดนเลยอ้าวอ้าวต้องจากไปไม่ฟังเหตุผลอะไรทั้งนั้นคืนนี้ต้องยาวไปเต้นกันไม่หยุดวันนี้ต้องสุขเข้าใจไหม ใครไม่สุขอย่าไป เราเอามาพบกันเราเอามาคบกันเราเอามาทักทายเซฮายกันในคืนนี้ไม่รู้ว่าเมื่อไรที่ไหนอย่างไรกับใครเราถึงจะได้พบกันอีกทีแต่ก่อนเลยเอ้าเอ้าไม่ต้องสนใจ ก่อนเลยเอ้าเอ้าต้องจากไปไม่ฟังเหตุผลอะไรทั้งนั้นคืนนี้ต้องยาวไปเต้นกันไม่หยุดวันนี้ต้องสุขเข้าใจไหมทุกคน ตะโกนเลยเอ้าเอ้าไม่ต้องสนใจ กระโดดไปเอ้าเอ้าต้องจากไปไม่ฟังเหตุผลอะไรทั้งนั้นคืนนี้ต้องยาวไปเต้นกันไม่หยุดวันนี้ต้องสุขเข้าใจไหม ใครไม่สุขอย่าไป อย่าไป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 